มา ต่อ ที่ข้อที่สาม นะครับ แบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ การทดสอบ สมมติฐาน ข้อสามนะครับ จากแบบสอบถามและข้อมูลที่ใช้สอนให้หาคำตอบว่านักศึกษาปีหนึ่งกับปีสี่มีรายได้เฉลี่ยเท่ากันหรือไม่ นะครับ รายได้เฉลี่ยเท่ากันหรือไม่ สิ่งที่เราจะต้อง ค้นหาจากตรงนี้นะครับ ตั้งสมมติฐานก่อน ตั้งนะครับ สมมุติ มติฐาน ผิดผิดตลอด หนึ่งนะครับ ความแปรปรวน เท่ากันหรือไม่ นะฮะ ความแปรปรวนเท่ากันหรือไม่นะครับ โดยตั้งว่า เอช ศูนย์ เนี่ย เอช ศูนย์ นะฮะ นะครับ ความแปรปรวนเท่ากัน นะครับ ค่าซิกเนี่ย จะต้องมากกว่า อัลฟา นะครับ เอช หนึ่ง อ่า ความแปรปรวน ไม่เท่ากัน ค่าซิกเนี่ย จะต้องน้อยกว่านะครับ อัลฟา นะ พอมาลำดับเนี้ยความแปรปรวนเท่ากันเสร็จแล้วปั๊บ มาดูว่าเท่าไม่เท่า ต่อไปก็มาดูว่า นะครับ มาตั้งสมมติฐานต่ออีกว่าค่ารายได้เฉลี่ย เท่ากันหรือ เท่ากันหรือไม่ นะครับ ก็ตั้งว่า เอช ศูนย์ เนี่ยนะครับ ค่า เฉลี่ย เท่ากัน เหมือนกัน ถ้าค่าเฉลี่ยเท่ากัน นะครับ แล้วก็ เอช หนึ่ง เนี่ย ค่าเฉลี่ย ไม่เท่ากัน เพราะโจทย์ต้องการไว้เท่าไม่เท่านั่นเอง งั้นค่า ซิก นะครับ ต้องมากกว่า อัลฟา นะค่าซิกต้องมากกว่าอัลฟานะครับ อันนี้ค่าซิกต้อง น้อย น้อยกว่าอัล ฟา นะ งั้นสองข้อเนี่ยนะครับ ข้อนี้ปั๊บ อย่างนี้เลย ทำไมถึงข้ามตั้งการ การทดสอบว่าข้อมูลมีการแจกแจงปกติหรือไม่ ก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าข้อมูลที่ใช้สอนของอาจารย์แจกแจงปกติอยู่แล้ว เราตอนสอบอาจารย์ก็บอกแล้วว่าไม่ต้องทดสอบว่าแจกแจงปกติหรือไม่นะครับ งั้นทดสอบสองข้อนี้ เอาล่ะ ทีนี้บอกว่าทดสอบสองข้อนี้มาดู นะครับ เราก็ไปที่ analysis นะครับ อ่าไปที่ analysis แล้วก็มาดูว่ามันความแปรปรวนทำไม ก็มาดูครับมาที่ compare mean ข้อมูลสอง สองอันเนี้ยนะครับ นักศึกษาปี หนึ่ง กับปี สี่ เป็นข้อมูลที่อิสระต่อกัน independent นะครับนั้นเราก็มาเลือกที่ independent sample test sample t test นะครับ มาเลือกแรกว่า test variable คือรายรับนะครับ รายรับ แล้วก็เขาบอกว่าชั้นปี นั้น grouping variable คือชั้นปี ทีนี้มันต้อง define ก่อนว่าจะเทียบกรุ๊ปไหนกับกรุ๊ปไหน ทีนี้ในโจทย์บอกว่าเทียบกรุ๊ปที่หนึ่งนะครับ เราให้ค่าปี หนึ่ง คือ หนึ่ง กับกรุ๊ปที่ สี่ คือค่าปีที่ สี่ นะครับ continue อยู่ที่เราตั้งนะฮะ option ก็เหมือนเดิมก็คือค่าความเชื่อมั่นคือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือค่าวิกฤตอยู่ที่จุดศูนย์ห้า โอเค สิ่งที่ได้นะครับ ตารางแรกคือ Group Statistic รายได้รายรับปีหนึ่งนักเรียนมีนักศึกษามี สามสิบ คน ปี สี่ มี ห้าสิบสี่ คน mean อยู่ ห้าพันสามร้อย นี่ mean อยู่ ห้าพันหนึ่ง นะครับ นี้ก็เป็นการบอก mean แล้วก็ เอส ดี ทีนี้อันที่สองนี่เลยครับ มาดู equal variance assume นะครับ อันนี้ equal variance not assume ก็คือเท่าไม่เท่าเองนะครับ ค่า f คือจุดหนึ่งหกหนึ่ง ค่า sig คือจุดหกแปดเก้าอ่า ค่า sig คือจุดหกแปดเก้าจำได้ไหมเอ่ยว่าเราต้องทดสอบอะไรก่อน ว่าเท่าไม่เท่า variance ครับ variance คือความแปรปรวน เท่าไม่เท่า ค่า sig มากกว่า alpha ไหมตอนนี้มากกว่า มากกว่านะครับ ค่า sig มากกว่า alpha ครับ ดังนั้นแสดงว่า ความแปรปรวนของข้อมูล สอง ตัวนี้เท่ากัน งั้นเราก็ใช้บรรทัดแรกนะครับ เราใช้บรรทัดแรกนะ แต่ถ้าเกิดออกมาไม่เท่าล่ะ ก็คือค่า sig น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า เนาะ เราก็จะใช้บรรทัดล่างนะครับ ใช้ค่า sig บรรทัดล่างในการต่อไปนะครับ ใช้ค่า t ค่า p ตรงนี้พิมพ์ว่า p นะเอ่อหน้าตอนนี้ทีนี้มาดูว่า พอผ่านสมมติฐานแรกแล้วว่าความแปรปรวนเท่ากันหรือไม่เท่า ซึ่งเราตอบไปแล้วว่าเท่านะครับ มาดูอันที่สอง สมมติฐานที่สองก็คือ ค่าเฉลี่ยเออรายได้เฉลี่ยของปี หนึ่ง กับปี สี่ เท่ากันหรือไม่ ณ ตอนนี้นะครับค่า sig ของเรามันเป็นจุดสองเก้าสอง ซึ่งมันมากกว่าจุดศูนย์ห้า นั่นหมายความว่ามันเข้าสู่สมมติฐาน เอช ศูนย์ สมมติฐาน เอช ศูนย์ เราตั้งไว้ว่าไง เราตั้งบอกว่ามีค่าเฉลี่ยเท่ากันนะครับ นั่นเราก็สามารถสรุปได้ว่า ตอบคำถามได้เลยว่า ข้อมูลของนักศึกษาข้อมูลรายได้รายรับของนักศึกษาปีหนึ่งกับปีสี่มีรายรับที่เท่ากัน นะครับรายรับที่เท่ากัน ในส่วนของประชากรนะฮะเราพยากรณ์ประชากรนะครับส่วนตรงเนี้ย ก็อย่างที่เห็นค่ามีนใกล้เคียงกันพอสมควรต่างกันร้อยหนึ่ง ซึ่งถ้าหมายถึงประชากรแล้วเนี่ยร้อยหนึ่งก็แทบจะจะบอกอะไรเราได้เป็นในๆแล้วแหละนะครับ อ่ะ ก็จบคลิปที่ ไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะครับแบบฝึกหัดที่ หน้าที่ สี่สิบเอ็ด ข้อที่ สาม นะครับ